อีควายเอ้ยอยู่ข้างหน้ากูนี่เองยังมาซ้อนศอกอีก สูดลมหายใจเข้า ควายแต่เช้าเลยควายวิ่งเพ่นพ่านแต่เช้าเลย ดูดิดูมันดูมันยังซ้อนศอกอีกว่ามันจะได้ผลไหมนั่นน่ะถ้าทำซ้อนศอกแล้วมันยกยกมันจะได้ผลไหม อย่างเงี้ยมึงทำไม่เป็นเหรอเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมึงไปขัดกันทำไมเนี่ยกูไม่เข้าใจเลยมึงขัดกันทำไม เออ ซ้ายก็อยู่บนขวาก็อยู่ล่าง ซ้ายหรือขวาล่างซ้ายบนมันจะไปซ้อนกัน พันกันให้มั่วไปหมดไม่รู้ ทำเรื่องธรรมชาติธรรมชาติไม่เป็นนะทำให้มันผิดธรรมชาติ เออดึงไหล่ให้อยู่อีแจ๋ว มือดึงไหล่นั่นมันแขนมึงรู้จักคำว่าไหล่ไหม ดึงไปอีก ไหล่ให้ ยิ่งดึงให้ถึงสะบักได้ยิ่งดีสะบักแขนน่ะ เออ สำนักนี้เขาเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ด่าบ้างขู่บ้าง อืม หายใจเข้า หายใจออกยกหัวไหล่ขึ้น สูงสูง ยกสูงสูง ให้หัวให้ให้ข้อศอกแนบหน้าผาก เออนะกูทำได้อะ ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม ยกขึ้นเออ หายใจเข้ากลับมาตรง ออกก้มตัวลงข้อศอกอัดท้อง เออ ก้มเยอะๆ เข้ากลับมาตรง เนี่ยไม่ได้ก้มเลยลงไปนิดเดียวเอง ออก ยกขึ้น สูงสูงยกข้อศอกขึ้น ยกหัวไหล่ขึ้น ยกอีก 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 ทำไมไม่เอามือดึงหัวไหล่เอาไว้ เข้ากลับมาตรง ออกก้มตัวลงพลิกสองฝ่าเท้า สองฝ่าเท้าพลิกด้วย อืม เข้ากลับมาตรง อืม ออกอีกที ยกขึ้น สูงสูงยกข้อศอกขึ้นเออ ยกเยอะๆปอดมันจะได้ขยายหัวไหล่จะได้ไม่ติดพังผืดจะได้ไม่ยึดไหล่ หินปูนจะได้ไม่เกาะข้อกระดูก ยิ่งอายุมากแคลเซียมมันผิดรูปแบบ มันไปเกิดในที่ที่ไม่ควรเกิด กลับมาตรง สูดลมหายใจเข้า ออกคลายสองมือสลับแขนคลายสองแขนสลับคลายกลางออกก่อนดิโอ้โหเล่นเอาง่ายๆเลยม้วนติ้วอย่างนั้นน่ะ ปั้นข้าวต้มอยู่เลย เออให้เลือดลมมันไปเดินไหลเวียนไปที่ปลายนิ้วบ้างเนี่ย หายใจเข้ารัดสองแขนเข้ามาสลับแขนแขนบนลงล่างแขนล่างลงบนขึ้นบน มันรัดง่ายๆไม่เห็นจะต้องไปสลับสับเปลี่ยนอะไร เมื่อกี้ซ้ายอยู่บนก็เอาขวาอยู่บน สูดลมหายใจเข้า ออกยกขึ้น ยกศอกไม่ใช่แงนแต่คอ ยกศอกขึ้นยกอีก เออยกให้หน้าแอนตัวไปข้างหลังหน่อยนึง เข้ากลับมาตรง ออกก้มตัวลงข้อศอกอัดพื้นพลิกสองฝ่าเท้า เข้ากลับมาตรง ออกยกข้อศอก ยกสูงสูง ดันข้อศอกล่างให้หนุนข้อศอกบนขึ้น เออ มันจะตึงหน้าท้อง ยืดหน้าท้อง ลำไส้จะได้ทำงานขับถ่ายได้ดี จับมันตรง ดูมันจับก็ไม่ถึงไหล่ แขนหลุดแล้ว เกิดมาแขนสั้นนะนะ กลับก้มตัวลง พลิกสองฝ่าเท้าด้วย เข้ากลับมาตรง กูไม่ได้สงสารพวกมึงเลย กูสะใจอีกต่างหาก ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ยกข้อศอกขึ้นแอนตัวไปข้างหลัง สูงสูง กลับมาตรง ได้เอามืออีอ้วนเอามือจับไหล่มึงไกลไปมาจับข้อศอกแล้ว ก้มตัวลงพลิกฝ่าเท้าหน้า ให้ข้อศอกแนบหัวเข่า กลับมาตรง ยกขึ้นอีกทีไปข้างหลัง ยกสูงสูง เออ มันจะได้กระตุ้นต่อมไอศครีมให้ทำงาน อืม มึงรู้จักต่อมไอศครีมไหม อืม กลับมาตรง สลับเท้า เท้าหลังมาหน้า เท้าหน้ามาหลัง สูดลมหายใจเข้า หายใจออกคลายฝ่ามือ กลางสองปีก เข้าลัดฝ่ามือเข้ามาสลับแขน ลัดแขนเข้ามาสลับกันเมื่อกี้นี้แขนไหนอยู่ล่างก็เอาลงเอาขึ้นบน แขนไหนอยู่บนก็เอาลงล่าง สูดลมหายใจเข้าอีกที ออกก้มลง ข้อศอกแนบหัวเข่า เข่าตึงห้ามงอ กลับมาตรง ออกยกข้อศอกแอนตัว ยกข้อศอกอ้วนยกข้อศอกยกอีก อีกกูน่ะลุ้นมึงคนเดียวก็แย่แล้ว ทางศาลาเนี่ยมีมึงคนเดียวละ เอากลับมาตรง ออกพลิกฝ่าเท้าก้มลง ข้อศอกแนบเข่า เข้ากลับมาตรง ออกแขนขึ้นอีกยกสูงสูงเร็วสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว สุดท้ายสำหรับยกนี้ ยกขึ้นยกขึ้น เฮ้ยอย่างงอเข่าสิ ไม่งั้นหน้าท้องมันจะไม่ ยืด เอากลับมาตรง ชักขากลับ เอา คลายแขน กลางปีกก่อน ยกสองปีกเหนือศีรษะ ประนมมือ เอียงตัวไปทางขวาพลิกฝ่าเท้าขวา เอียงด้านข้างทางขวา เออ เมื่อกี้เราก้มๆเงยๆทีนี้ต้องคลายเส้นหลัง กลับมาตรง ยืดแขนสูงๆตรงแขนชิดหูพลิกฝ่าเท้าซ้าย เอียงทางซ้าย น้ำหนักตัวนะทิ้งไปที่เท้าซ้าย กลับมาตรง หมุนตัวไปทางขวา พลิกฝ่าเท้าขวา บิดไปอีก แขนติดชิดหู ตึงๆ แขนตก พลิกอีก อีก กลับมาตรง พลิกฝ่าเท้าซ้าย หมุนไปทางซ้าย กลับมาตรง ก้มลงด้านหน้า เอามือลอดวางขา ลอดไปที่วางขา ก้มลงเยอะๆ คอก็ทิ้งลงไปด้วย อย่า อย่า อย่าไปเกร็งคอไว้ กลับมาตรง ช้าๆ ยืดแขนขึ้น สูดลมหายใจเข้า หายใจออก ลดสองปีก หลังมือแนบข้างขา หลังมือแนบข้างขา เออ ให้หลังมือแนบให้ได้ เข้ากลับมาตรง พักยกที่สอง นี่ ยัง ยัง อย่าหาน้ำมาดื่ม อืม ออกกำลังกายแล้วต้องดื่มน้ำ มันจะได้ช่วยระบบขับถ่าย เมื่อกี้เราไล่ของเสียออกไปอยู่ใน ลำไส้แล้ว ก็ต้องทำให้มัน ลื่นไหล มันก็เหมือนกับเครื่องยนต์น่ะ ไม่มีน้ำมันเครื่องใส่ เดี๋ยวเครื่องมันก็ติดขัด ร่างกายมันก็ไม่ต่างกันละ